โอ้สุดแสนอ่อน สอนเด้โน่นี่ เบิ่งเบิ่ง โอ้ยสุดยอดเลย ขาวงาม โอ้ย เบิ่งครับ โอ้แม่นหมด กำลังแทงคนเหยียบตัวนี้ เพิ่งออกนี้อันนี้ โอ้งามๆนี่ ยังไง เห็ดปวกครับเห็ดปวก โอ้ หัวงามๆหัวแหลมลุบๆอยู่
แมลง แมลง ใหญ่ใหญ่ สมบูรณ์ขนาดนั้นหนอใหญ่ใช่
เออโอ้แม่นหมดเลยโอ้
ว้ายเอา
ต้องมาเอาเนาะ ปล่อยไว้กลางคืนเนาะมันขึ้นแห้งมันอันนั้น
ตอนเช้า
ฮะ
สิเลย
โอ้โห เบิ่งครับโอ้ยแหลมพยุบจุดโอ้โห โอ้ยลายนี่ไงลายฮะ กลางคืนมาเอาเลยนี่
เป็นมันใหญ่
ฮะ
เป็นมันใหญ่ปะ
ทำนี่ก็พอได้แกง มันนี่นี่ นี่มันนี่นี่ เห็นบ่
เด้อ
นี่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  มันนี่นี่แม่นหมดนี่
พอจะเกือบยีบเนาะ
เออมันนี่ หัวมันนี่ปุลุปุลุอยู่นะ
น้อยได้นี่นะ
หัวน้อยว่าเป็นวงกว้างจำไว้เด้อ มันขึ้นตอนออกมานี่ละนี่ มันขึ้นเร็วอย่างนี้เด้อ
มันฮ้อนดิ
เออมันเอาอยู่เลย เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งก่อน มันกำลังออกครับ เดี๋ยวตอนแรกเขาสิพากันมาไต้ มาก้านเอาครับมาไต้เอาใส่ไฟส่องเอาให้มันใหญ่ขึ้นนี่กว่านี้จังหน่อยเบิ่งนี่ครับ เต็มหมดเลยโอ้ สำเร็จแทงของเราแม่นหมด โอ้ย อัญญะสินครับเบิ่งนี่สาบลาบอยู่ป่าลูกปืนนะโลกนี่ กำลังขึ้นกำลังขึ้น เป็นวงกว้างเลย แม่นหมด คู่แฝด หน่อไม้สังงามพี่ลึกพี่ลำ หน่อไม้ดินทราย เบิ่ง กำลังดันดินขึ้นเลย ดินทราย มาเลยหาง่ายเนี่ย เอาง่าย ขาวงามเลย โอ้ หมดละ สอนนี่เนาะ ยามมันคือว่าเนาะ ยามมันก็สอนอยู่มันน้อยใหญ่อยู่นี่ งามครับ โอ้ยบ่ต้องหักเดี๋ยวค่อยปาดเอาเสียดายมัน
แข็ง
ฮะ
แข็ง เอาทิ่มก่อน
โอ้รูปรุดดิ โอ้ ไม้แทงตายังวะ
น้อยก็เอาบ่
โอ้ตัวน้อยอยู่ พวกนี้ อีกถุงหนึ่งพอดี ถุงมีบ่นี่ ถุงมีอยู่บ่ โอเคครับถุงใหญ่เต็มที่ เก็บบ่เนี่ย